ช่อง 7 HD จับมือกับจ๊ะทิงจาเสิร์ฟซีรีส์สะท้อนกรรมเรื่องเล่าอาจารย์ยอด จากคอนเทนต์ดังใน YouTube สู่หน้าจอโทรทัศน์ผ่านการแสดงนักแสดงมากฝีมือ ปรากฏการณ์ละครแนวใหม่ทั้งเข้มข้นสนุกและเต็มไปด้วยแง่คิดสาระ ช่อง 7 HD จับมือกับบริษัทจ๊ะทิงจาจำกัดผุดโปรเจกต์ซีรีส์ดัง เรื่องราวอาจารย์ยอด อาจารย์ยอดหรือปีชาเรืองเดชเจ้าของคอนเทนต์และเจ้าของเสียงเล่าอันเป็นเอกลักษณ์ใน YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 7.57 ล้าน sub ยอดเข้าชมรวม 4,000 ล้านวิว เรื่องราว 12,000 กว่าเรื่อง บางเรื่องมียอดชมมากกว่า 26 ล้านวิว ภายใต้คอนเซปต์นัตถิกัมมังสมะพรังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
เรื่องเล่าอาจารย์ยอดเป็นขวัญใจเรื่องของคนเบื้องหลัง คนวงการบันเทิง นักแสดงแล้วก็ทีมงาน เรามักจะฟังอาจารย์ยอดกันมาก่อนจะออกกอง เรานั่งในรถหรือเราจะนอนเราก็จะได้ อาจารย์ยอดเป็นผู้ขัดเกลาจิตเราที่เราเหนื่อยล้ากับสังคมกับการทำงาน เป็นขวัญใจของพวกเราทุกๆคน คิดว่าทุกคนรู้จักอาจารย์ยอดดีค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่พวกเราเลือกมา ค่ะ
ก็เรื่องเล่าอาจารย์ยอดนะครับ ก็เป็นคติธรรมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็มีมันครบรสครับ มีหลากหลายอารมณ์นะครับ แล้วก็ที่นำมาเสนอให้ ผู้ชมช่อง7ดูเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็น ด้วยสังคมตอนนี้ครับ มันเป็นคติธรรมมันน่าจะมีสำหรับทุกคนครับ ก็เลยนำเรื่องนี้ปรึกษากันกับทีมงานทุกคนแล้วก็ทางบริษัทครับ น่าจะนำเสนอเป็นซีรีส์ให้ช่อง7ครับผม
ตอนนี้เซ็นสัญญาว่า 26 ค่ะ
26 ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราเมื่อคืนถ่ายตอนที่ 9 ตอนที่ 9 ไปแล้วค่ะ
เหลืออีกน่าจะถ่ายทำถึงสิ้นปีครับ
ก็จริงๆผม เป็นเด็กต่างจังหวัดครับผมแล้วก็พอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยอยู่หอหรืออยู่คนเดียวเนี่ยครับ พอเราได้ยินเสียงเหมือนเอาพูดง่ายๆว่าเป็นคนแก่ที่คอยเล่าเรื่อง เนี่ยเราก็ได้รู้สึกผูกพันก่อนนอนหรือว่าเวลาอยู่คนเดียวว่างๆไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้ซึมซับจากตรงนี้มาหลายปีแล้วฮะที่ได้ฟังอาจารย์ยอดมานะครับผมแล้วก็ได้มาคุยกับสนิทกับพี่บอยก็พูดว่าเออเดี๋ยวมาเล่นให้หน่อยอย่างนี้นะฮะแล้วก็อยากจะฝากนะฮะทั้งบททั้งการกำกับทั้งภาพทุกอย่างดีมากจริงๆนะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเลยนะครับผมจากที่ละครคุณธรรมที่เราเคยเห็นมานะครับ ผมเล่นเองผมยังสงสารตัวละครเลย จริงๆสำหรับตอนของผมนะแล้วก็การกำกับของพี่บอยเนี่ยไม่ได้สอนตรงๆแต่ว่าจะสอนในทางอ้อมและทุกคนเข้าใจแน่นอนครับ
คนเขียนบท ใช้เวลามากเหมือนเขียนหนังใหญ่หรือเขียนละครยาวเลยต่อหนึ่งตอนเนี่ยนุ้ยใช้เวลารอบท กับการคุยกันเนี่ยเพื่อที่จะให้คนดู เห็นภาพเล่าด้วยภาพ แล้วก็เล่าผ่านตัวละครที่เราแต่งขึ้นมาเนี่ย คือพูดแล้วเองพูดเองก็ขนลุกคือรับรองได้เลยค่ะ ว่าตัวละครทุกคนมีชีวิตจริง ๆ ตามที่อาจารย์ยอดเล่าออกมา แล้วสื่อออกมาเป็นบทละครแล้วมาเป็นภาพเป็นซีรีส์ให้ทุกคนได้ชม รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ on air วันเสาร์นะคะ วันเสาร์5 โมงเย็น วันเสาร์5 โมงเย็นนะคะติดตามชมกันได้ตั้งแต่วันที่ 5 เดือนหน้า เริ่มตอนแรก ค่ะ เรามีหลากหลายอารมณ์ค่ะ มีผี มีเวรกรรม มีตลก มีการวิ่งหนีผีด้วย แล้วก็สอดแทรก
เฮ้ย มีนี่ด้วยมีนี่ด้วยใครคิดถึงพยัคฆ์ยี่เกนะครับผมกลับมาเล่นลิเกอีกรอบนะครับ
เป็นนักร้องมาลำวงด้วย
นะฮะ
ครบรถค่ะ
ครับคุณ
เมื่อคืนเพิ่งบู๊ขุนแผน
เมื่อคืนขุนแผนครับ
ขุนแผนตอนกุมารทองนะคะ เพิ่งบู๊จบไปเมื่อคืนนะคะ มาครบม้าสีหมอก ดาบฟ้าฟื้นกุมารทอง มีหมด มีหมดทุกอย่าง
ได้ใช่ครับ
จ้าจริงจ้า confirm ไหมลูกจ้าจริงจ้า confirm